สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ วันนี้ก็เข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วเด้อพ่อพี่น้อง เมื่อวานเนี่ยก็เก็บไปมีแต่ดอกเท่าๆก็เอามาเฮ็ดเชื้อเด้อค่ะเด้อ ใส่ต้นยางหน้าใส่ต้นจิกอยู่แถวหน้าป้าอรเด้อค่ะเด้อ นี่ก็มาเจออีกแล้วหมู่หนึ่งเด้อค่ะเด้อเห็ดปวกจิก เนี่ยดอกเห็ด ฝนตกถือมันนะพี่น้องมันออกหลายมือแล้ว ป้าอรก็บ่ค่อยได้เข้ามาหาเฮ็ดแต่เวียก นี่พ่อแม่พี่น้อง ป้าอรก็สิพยายาม พยายามเก็บเอาแต่ดอก ดอก งามๆพ่อแม่พี่น้องนี่ นี่ก็ยังแข็งอยู่เด้อค่ะเด้อ เมื่อวานนี้เละตุ้มเป๊ะเลย ก็ทำเชื้อนะคะทำเชื้อ เนี่ย อันนี้เฮ็ดกินเฮ็ดกับข้าวได้เลย วันนี้ก็จะพยายามทำให้สวยๆนะคะ เลาะตีนมันออกด้วย เนี่ย เห็ดปวกจิกเห็ดปวกจิก มันออกในเงาจิกพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวป้าอรจะเก็บกันเด้อค่ะเด้อ ใส่มีดนี่แหละ งัดเอางัดเอาพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็สิพยายามเก็บเอาแต่ดอกงามๆดอกเถามันก็สิป้าไว้ ป้าไว้ให้มันขึ้นใหม่เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ได้ไปหลายแล้วดอกเถา เอาไปเฮ็ดเชื้อพ่อแม่พี่น้อง เอาไปทำเชื้อเห็ดเด้อ อืม ป้าอรบ่ค่อยมีเวลาเข้ามาหาพ่อแม่พี่น้อง เฮ็ดแต่เวียกเนาะค่ะเนาะ เห็ดปวกจิก ได้ขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคพ่อแม่พี่น้อง ยังนมอยู่ ทางผลกับกักฉากอยู่พุ่น ขึ้นในเงาจิกเด้อค่ะเด้อ นี่เงาจิกหน่อย ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวป้าอรสิขออนุญาตเก็บก่อนเด้อ ขออนุญาตเก็บก่อน ตัวใดมันเปื่อยป้าอรก็สิบ่เก็บเอา เอาไว้เพิ่นขึ้นอีกปีหน้า ดอกเห็ดยังแข็งๆอยู่ ก็ถือว่าโอเคเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้สิพยายามเก็บไปให้น้อยที่สุด ดอกที่มันเปื่อย ดอกที่มันเฒ่าเนาะ สิเอาแต่ดอกหนุ่มๆนะคะ ป้าอรก็ใส่มีดนี่ละงัดเลย งัดโคนเพิ่นแล้วก็ดึงค่อยดึงเอาพ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ แล้วก็เอามือดึงเอาเลยนะคะ ฝนตกแทบทุกมือเนาะค่ะเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคน ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ป้าอรก็ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ก่อน เดี๋ยวรอลุ้นนะคะว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะคะ พ่อแม่พี่น้อง นี่ค่ะ ป้าอรจะเก็บเอาแต่ดอกงามๆวันนี้ ไปให้ย่าพาแล้วก็ทำความสะอาดให้ย่าพานะคะ จะได้ไม่ต้องเหลาตีนอีกนะคะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ